ไปดูเรื่องของมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์แหมกรอบๆมันๆนะหลายคนชอบเชียวนะคะ
ครับ
โดยทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่วัดเนินสูงจังหวัดตราดค่ะเขาทำเงินเป็นล้านเลยนะคะให้กับทางชุมชนด้วยการผลิตมะม่วงหิมพานต์อบเกลือก็ส่งออกจำหน่ายไปทั่วประเทศออเดอร์นี่เพียบแน่นเอียดเลยนะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้ถึงจะเป็นในช่วงของโควิด สิบเก้า ก็ตามออเดอร์ก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวัดเนินสูง ตำบลตะกลางอำเภอเมืองจังหวัดตราด กำลังเร่งกระเทาะเปลือกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ที่รับซื้อจากเกษตรกรในโซนภาคตะวันออก เพื่อแปรรูปเป็นมะม่วงหิมพานต์อบเกลือให้ทันกับออเดอร์ ที่มีการสั่งเข้ามาจากทั่วประเทศ แม้จะอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดก็ตาม แต่มะม่วงหิมพานต์อบเกลือของที่นี่ ยังขายดีสร้างเงินล้านให้กับกลุ่ม และชาวบ้านทุกเพศทุกวัย
สาเหตุที่ตั้งกลุ่มก็เพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกมันเลื่อนลอยแล้วเป็นป่ายาคาไฟจะติดทุกปี ก็จึงแนะนำให้เขาปลูกมะม่วงหิมพานต์มันปลูกง่ายไม่ต้องต้นทุน นะชาวบ้านเขาเห็นดีแต่ต่อมาแล้วกลับเป็นว่าพ่อค้าคนกลางกดราคา ก็เลยต้องคิดชวนกันตั้งกลุ่ม พอดีช่วงปีสองห้าสี่ห้าเนี่ยเอ โรงเรียนเขาเกิดยุบ ก็ไปทำหนังสือกับพระอาจารย์แล้วก็ชาวบ้านอีกหลายคน ขออนุญาตยืมสถานที่อาคารเรียนเนี้ย จากศูนย์ศึกษา ว่าขอเป็นที่ศึกษาและเรียนรู้ของหมู่บ้าน เขาก็โอเคเพราะว่ามะม่วงหิมพานต์จะหล่นในช่วงปิดเทอม เด็กเขาจะว่างเขาก็จะไปกับย่าหรือว่าพ่อแม่เขา ไปวิ่งเก็บตามสวนนะเก็บเก็บเก็บมากองแล้วก็ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายบิดเฉพาะเม็ดมาพอเอามาถึงเจ้าของสวนเนี่ยพอตกเย็นเขาก็บอกมาชั่งเลย กิโลละนะ โลละสิบบาทเนี่ย อ่าเก็บไว้ได้เก็บได้ร้อยโลก็เป็นกระตังนั้นน่ะพ่อแม่เขาก็แบ่งให้ลูกหลานเนี่ย แบ่งให้ไปกินขนมโรงเรียนไปซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบ มูลค่าหลักสิบ แต่พอผ่านขั้นตอนการตากแดด ต้ม กระเทาะเปลือก อบ คัดแยก และบรรจุ จนได้มะม่วงหิมพานต์อบเกลือคุณภาพเยี่ยม กลายเป็นสินค้าหลักร้อย ที่ลูกค้าติดอกติดใจ เพราะมีดีที่ใหญ่ยาว ขาวอวบ ยิ่งมาขายทางออนไลน์ควบคู่ไปด้วย ยิ่งขายดีมากขึ้น
เม็ดภาคตะวันออกเนี่ยมันจะเป็นแบบ เม็ดมันจะมีแก้มโป่ง มันไม่เหมือนทางอีสานทางระนองเนี่ยทางทางใต้นะมันจะเขาเรียกแบนอะไม่เป็นแบนแต่มองทางนี้มันใหญ่แต่มองทางนี้มันไม่มีอก แต่ของจังหวัดตราดเนี่ย มันจะมีอูมแบบนี้เลยอูมกลมมันเลยมีรสชาติกรอบนอกนุ่มในการปรุงการอะไรทำทุกอย่างเนี่ยคือจะไม่ใช้สารยาคือจะเก็บในห้องโดยเฉพาะความเย็น แล้วก็จะเป็นใหม่สดตลอด น้ำมันเนี่ยจะไม่ใช้ซ้ำมากอย่างเพียงสองสามครั้งสามครั้งที่เปลี่ยนถามว่าเศษน้ำมันที่เหลือเอาไปไหนเอามาให้พนักงานเนี่ยหยอดเครื่องจักรมันมีข้อดีตรงนั้นแหละ
วิสาหกิจชุมชนวัดเนินสูง ยังคงมุ่งมั่นสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน และเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ในภาคตะวันออก เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ผ่านการแปรรูปด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน สร้างสินค้าชุมชนคุณภาพ ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ทีมข่าว NBT จันทบุรี รายงาน